กำลังวัดเช็คความกว้างก่อนนะครับ ว่ากว้างไปยังไง สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ uaichai น้ำอ้อยคั้นสด uaichai Channel เกษตรบ้านแท่นครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู รถแมคโครมาขุดลอกสระของหมู่บ้านนะครับ ของหมู่บ้านที่จะทำน้ำประปากักเก็บน้ำประปาเอาไว้ใช้ในคราจำเป็นนะครับ พามาดูวิธีการขุด ลอกสระลูกเก่านะครับ ต้องเอาขี้โคลนนะครับ ออกไปทิ้งก่อนนะครับ ส่วนดินที่เหลือแข็งๆก็จะนำไปทิ้งที่โรงเรียนนะครับ ถมสระให้โรงเรียน ตอนนี้ก็เอาขี้โคลนที่เห็นๆเนี่ยออกก่อน โคลนเยอะมากครับ โคลนเยอะมากเลยนะครับ น่าจะเป็นร้อยเที่ยวได้นะครับ เป็นร้อยเที่ยวได้ แต่ชั้นล่างก็ยังเป็นดินแข็งอยู่นะครับ เนื้อที่ทั้งหมดที่เราจะจัดการขุดนะครับ เห็นทางอบต.นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบล มาชี้แจงว่าได้งบประมาณมาลอกสระเก่านะครับ เนื้อที่ที่เป็นรูปสระที่แล้วเสร็จเนี่ย40 คูณ 40 เมตรนะครับ 40 คูณ 40 เมตร ก็จะได้ 1,600 ตารางเมตรนะครับ 1,600 ตารางเมตร จะได้ประมาณ1 ไร่นะครับ เนี่ยเห็นแมคโครเขี่ยขี้โคลนออกก็เยอะนะครับขี้โคลนเยอะมาก ต้องเอาไปทิ้งที่ใกล้ๆตรงนี้ก็ไม่ไกลนะครับ ทิ้งในที่นาก็เยอะเยอะอยู่นะครับดิน ความลึกนะครับ10 เมตรนะครับ จากขอบบ่อลงไปหาก้นสระนะครับ10 เมตร ตอนนี้แมคโครกำลังจะทำการลอกขี้โคลนออกก่อนนะครับ โคลนทั้งนั้นเลย นะครับ ได้แล้วหนึ่งเที่ยว จะทำที่กักเก็บน้ำนะครับเอาไว้ใช้นะครับเวลา กรณีฉุกเฉินนะครับน้ำเพื่อจะให้บริการพี่น้องประชาชนได้ ใช้น้ำอุปโภคบริโภค ใช้จ่าย เกี่ยวกับการ บรรเทาเรื่องเดือดร้อนในหน้าแล้งนะครับเพราะว่า น้ำใต้ดิน นะครับน้ำใต้ดินจะไม่พอ ก็เลยต้องมา ทำประชามติกับหมู่บ้านนะครับของบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับมาขุดลอก ว่า ความลึกมันจะได้หรือเปล่า ความยาวจะได้หรือเปล่าความกว้างจะได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเช็คข้อมูลกันอยู่นะครับว่า ความกว้างจะมาถึงไหนความลึกจะไปถึงไหน นะครับก็ ทางเจ้าของงานก็ เป็นห่วงเรื่องดินที่จะเอาไปถม นะครับที่โรงเรียนนะครับถมสระ หลังโรงเรียน ให้ดินพอ ถ้าดินไม่พอนะครับก็ จะเกิดปัญหา เรื่องการดินน้อยดินมากอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับทางฝ่ายผู้รับเหมากับฝ่าย นายช่างก็จะมาดูว่า ความกว้างนะไปยังไงความลึกนะไปยังไง เอาไปเช็คกันก่อนนะครับ ตอนนี้มาเช็คกันก่อนว่า มันจะไปในรูปแบบใดนะครับ นี่นะครับ กำลังมาเช็คดูว่าความลึกความกว้างจากขนาดไหนไปขนาดไหน อันนี้ก็เป็นที่ของชาวบ้านนะครับ ก็จะมาติดกับขอบของ ติดขอบของ สระ ในที่สาธารณะ อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เพื่อนๆ เดี๋ยว ลำดับต่อไปเดี๋ยวมาชมกันใหม่ว่า วิธีการขุดอะไรต่างๆ จะออกมาในรูปแบบใดนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ